นี่บอกเพิ่นบอก
ลงซาซา ตกใจ ได้เยอะ ไปครับ แล้ว โชคดี3 2 1 ไป
ติดฐาน ติดฐานนี่ขึ้นมาสูง
ลุงกันลุงกัน บา โค้งลงมา มาในตำแหน่งไหน ไหน
ยังดันขึ้น ยังขึ้น เอาล่ะโอ้
เป็นต้นทวนนะครับ
เป็นคน
65
คุณมันเกี่ยวมัน โอ้ โอ้ยนอนดู น้ำป่องพ่อ
นอนคือติดเนี่ยฮะ
คุณมันยังคุณ
ไปเรื่อยๆครับ
วนอยู่คุณ ที่150ได้อยู่กันมัน
ว่าเบา
สู้หน่อยตรงนั้นครับ100วันไปแล้ว ราคาเราได้ 36 บาท
เกือบจะได้คน เกือบ36
นี่36 บาทกินเลย คุณไปเลยจับที่ใดเยอะหมด มึงแล้ว
เป็นเรื่องสาม ความสนใจมากๆ
ไฟมันติดฐาน ขึ้นบ่ค่อยสูงอะ ตะข้องาม
เบาครับ
เบาเลยครับ ขึ้นบ่ค่อยสูงเลย
360
มันติดฐานสร้างนั่น นี่ได้กินกับเจ้า
มันติดอีกแล้ว
ยังอู้ควันกันหมด
หลายแท้
โอ้450ได้อีหลีได้บัง อีหลีได้บ่แม่นบ่ได้
บ่ถึงบ่ถึงได้ บ่ถึง400ครับ
บ่ได้ราคา ผ่านเลย
บ่ถึง400นี่
ถึง400ที่มันผ่าน ราคาของ
นี่ตาป้าก็ต้องเห็นนี่
ลงแล้วบ่
มันตัวใหญ่
อยู่บ่ได้ลงแล้วนะ
นี่
เอ้าคือมันบินสูงแก่ว่ามัน เวลาลงคือลงมา
ลงใส่ขวด
อีสานโปรดักชั่นครับ
นี่จะลงใส่ขวดนี่ เติบลงใส่ขวดถ้านี่ลงใส่ขวด
เวลาขึ้นนี่คือมันบินสูงแก่
นี่เห็นบ่ลงใส่ขวดนี่ ใส่ขวด
ฮะ
ไฟข้อมันบ่สูง
โอ้ยบ่ได้ดอกแบบนี้
มันสิฮอด350บ่
นะจะไปว่า450มันสิไปได้เนาะ
บ่เห็นมันบินสูงว่าได้มันสิ
มันบ่ดินบ่สูงเนี่ยมัน
จริงบ่สูง
เหมือนเบิดกว่า
มือมันไปเครื่องบัง
ใจอยู่
ติดตาม
300ก็โอ้ยสั่น320ก็บ่ผ่านด้วยสั่น
สี่
โอ้ยเสียเด้อเราสั่นเฮา
230นึง
230นึงเอง
ร้อยนึงได้บ่ลงมาต่ำเลย
ตัวนี้มานี่100นึงโอ้ยผ่านบ่
ไฟใต้300
บ่ผ่านบ่ผ่านสั่นบ่ผ่าน
ได้300กว่าได้อยู่เจ้า มันต้องซ่า
35 40 30
เจ้า
ใจอยู่
นี่ มันลงซ่า
ลงซ่าอะไรวะ
มันจะได้260
นั่น210เอง
260ไฟมันจะได้
ยังอยู่อีก ยังอีก100นึงได้บ่
บ่เลี้ยวนี่ต่ำ
ได้
50 60เอาเลยวันนี้
เกือบเท่าไหร่ครับ
เห็นมันบินสูง
ไป
30เอ้าได้รุ่นได้รุ่น
ได้รุ่นได้เจ้า
รุ่นเกิบรุ่นเกิบรุ่นได้รุ่นเกิบ
โอ้ยกัน30ก็รุ่นกันเอา
เบียดเกือบพุ่นละ
90
บ่ได้
นี่อยู่ต้นไม้นี่
20ประมาณ20ประมาณ20 20
300
20 20
ไปไม่แล้วนะ20
20ละ
ลงแล้ว
โอ้ได้อยู่325 25เราได้แล้ว
เขาตั้งราคาไว้
แผ่นั่นนี่
20ออก20 320
35 65